สวัสดีครับวันนี้จะพามาแกะกล่องนะครับสว่านไร้สาย3ระบบนะครับ ยี่ห้อ iMAX นะครับ20 โวลต์เป็นสว่านที่น่าใช้อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับนี่ผมก็ได้มานะครับเปิดออกมามันจะมีใบรับประกันมาให้นะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ ในกล่องก็จะมีตัวจับดอกสว่านนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับตัวสว่านนะครับ จับดูก็กระชับมือดีนะครับ กดตรงนี้แล้วก็สไลด์ออกเลยครับแบตเตอรี่อย่างนี้ครับ สามารถปรับความเร็วได้2เบอร์นะครับมีเบอร์1กับเบอร์2นะครับ มี3ระบบนะครับขันสกรูเจาะไม้เจาะเหล็กแล้วก็เจาะปูนได้นะครับ มาสไลด์เข้าที่เดิมครับแบตเตอรี่ มีไฟตรงฐานแบตเตอรี่นะครับส่องในที่มืดได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นแรงบิดนะครับสามารถปรับได้ถึง21นะครับ นี้เป็นแท่นชาร์จนะครับ1อันนะครับ พร้อมกับแบตเตอรี่อีก1ก้อนนะครับ20โวลต์ ที่แถมมาในกล่องนะครับนี่ครับ20โวลต์แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ สามารถเช็คสถานะแบตเตอรี่ได้นะครับตรงนี้ก็แบตเตอรี่รุ่นนี้สามารถใช้ได้กับผลิตภัณฑ์อื่นๆของ iMAX ได้หลายประเภทเลยนะครับ ต่อไปผมจะมาลองเจาะเหล็กดูนะครับ อันนี้เป็นเหล็กกล่องนะครับลองทดสอบดูก็ใช้ได้นะครับแต่ใช้ไปซื้อเบียร์มันใช้ไม่ได้ครับ สำหรับสว่านตัวนี้นะครับผมว่าใช้ในงานบ้านหรือว่างาน DIY ดัดแปลงทั่วไปก็ใช้ได้นะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ อันนี้ผมลองเจาะปูนแขวนนาฬิกาดูนะครับมันก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นเทรนด์สีส้มกำลังมาแรงนะครับสำหรับผมก็น่าจะใช้อีกยาวๆครับสำหรับรุ่นนี้ครับ iMAX 20 โวลต์นะครับ มาดูความหล่อของสว่านตัวนี้ครับ iMAX 20 โวลต์ครับ สว่านไร้สาย3ระบบนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ